สิบสอง วิธีแห่งความสุข ที่เราสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตนเอง ข้อที่หนึ่ง หลักความเชื่อของศาสนาพุทธ เหตุที่ทำให้เกิดความสุขนั้นก็คือ อยู่กับปัจจุบันไม่จมอยู่กับอดีต ไม่คาดหวังในอนาคต สอง สิ่งที่สำคัญสำหรับความสุขเป็นเรื่องของจิตใจ การคิดดี พูดดี ทำดี ก็ได้ผลดี คือมีความสุข โดยเริ่มต้นที่ตนเองด้วยการรักษาสุขภาพใจ สร้างกำลังใจให้เข้มแข็ง เข้าใจในการกระทำของตนเองในทางตรงกันข้าม หากคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี ผลก็ไม่ดี คือมีความทุกข์ สาม ไม่ใช้ความรุนแรง ไม่ทะเลาะ และใช้หลักเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ให้อภัยตัวเองและผู้อื่น มีจิตเมตตากรุณา และเสียสละ สี่ ใช้หลักอริยสัจสี่ คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและบอกไว้ด้วย ทุกข์ ความไม่สบายกายไม่สบายใจต่างๆ สมุทัย สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธ ก็คือความดับทุกข์ มรรค ก็คือวิธีปฏิบัติเพื่อให้สู่ความดับทุกข์ แท้จริงแล้วก็คือทางเดินไปหาคำว่าความสุข เพราะถ้าเมื่อไรเราจำกัดความทุกข์ได้แล้ว ความสุขก็จะเกิดขึ้น ห้า อุปสรรคความสุขก็คือ แรงปรารถนาและตัณหา คนเราจะมีความสุขนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีเท่าไร แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าเราพอเมื่อไร ความสุขไม่ได้ขึ้นกับจำนวนเงินหรือสิ่งของที่เรามีหรือเราอยากได้ หยุดให้เป็นและพอให้ได้ ถ้าเราไม่หยุดความอยากของเราแล้ว และก็เราก็จะต้องวิ่งไล่ตามหลายสิ่งที่เราอยากมีอยากได้ แล้วมันก็เหนื่อยและความทุกข์ก็จะตามมานั่นเอง หก การจะให้เกิดความสุขใจนั้นต้องอาศัยสมาธิและปัญญา สนับสนุนกันด้วยอำนาจสมาธิ จิตสามารถสร้างความปิติสุขให้เกิดได้ และต้องใช้ปัญญาด้วย เจ็ด สิ่งที่ทำให้เราเป็นสุขคือ การมองทุกอย่างในแง่บวก ชีวิตแต่ละวันเราต้องเจอทั้งเรื่องดีและไม่ดี ถ้าเราอยากจะมีความสุข เราต้องเริ่มด้วยการมองแต่สิ่งดีๆ มองให้เป็นบวก เพื่อใจเราจะได้เป็นบวก คิดถึงสิ่งที่เราทำสำเร็จแล้ว คิดถึงสิ่งดีๆที่เราทำได้ และได้ทำไปแล้วด้วย แปด การให้ หมายความรวมถึงการให้ในรูปแบบเงินหรือสิ่งของ เรียกว่าบริจาค และการให้ความเมตตากรุณาต่อกัน ให้อภัยทั้งตัวเองและคนอื่น สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่ทำให้เรามีความสุข เก้า การปล่อยวางให้ได้ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว และที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ว่าเรื่องจะร้ายแรงและโศกเศร้าเพียงไร จำไว้ว่ากาลเวลาจะพัดพามันไปจากเราไม่ช้าก็เร็ว เราจะผ่านพ้นไปได้ และยอมรับในความเป็นจริงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราไม่ชอบเพียงไร ไม่ว่าจะผิดหวังสูญเสีย เจ็บป่วย ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราทุกคน ต้องผ่านบททดสอบนี้ทั้งสิ้น สิบ ทำตนเองให้สดใสด้วยการยิ้มให้กับตนเอง ทำผู้อื่นให้สดใสด้วยการยิ้มให้ผู้อื่น การยิ้มไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แต่จะสร้างความสดใสได้มาก ทำให้เราเป็นสุขอยู่เสมอ เพราะความสุขมันอยู่ที่ใจของเรา สิบเอ็ด อย่าโกรธฟุ่มเฟือย อย่าโกรธจุกจิก อย่าโกรธไม่เป็นเวลา อย่าโกรธนาน จะเสียสุขภาพกายและสุขภาพจิต ถึงแม้จะฝึกให้เป็นผู้โกรธไม่ได้ แต่ฝึกให้เป็นผู้ไม่โกรธบ่อยได้ ฝึกให้เป็นผู้รู้จักให้อภัยได้ สิบสอง ไม่มีใครมีความทุกข์หรือความสุขได้นานตลอดทุกนาที ทุกวัน ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนเกิดขึ้นแล้วดับไป ถ้าเราฝึกฝนตนเองรับรู้การเกิดขึ้นแล้วดับไป ชัดเจนภายในจิตใจความทุกข์ก็จะดับไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วิธีการสร้างความสุขให้ตัวเองนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครชอบก็กด ซับสไครบ์ ให้ปูเป้ด้วยนะคะ